วิทยาลัยเทคโนโลยีไคโกะอุดรธานี วิทยาลัยเพื่อการมีงานทำ เปิดรับสมัครนักศึกษาแล้ววันนี้ สี่ สาขา สาขาธุรกิจสถานพยาบาล มุ่งเน้นทักษะและการปฏิบัติงานจริง สาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน สาขาที่จะทำให้คุณเรียนรู้มากกว่าการขนส่ง สาขาภาษาต่างประเทศธุรกิจ ได้เรียนทั้งภาษาและวัฒนธรรมไปพร้อมๆกัน และสาขาการตลาดดิจิทัล เน้นทักษะและองค์ความรู้ที่จะช่วยสร้างอาชีพให้คุณได้ในอนาคต ปวชเรียนฟรี วิทยาลัยมีหอพักให้ทั้งชายและหญิง สะอาด ปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เรียนจบแล้ว ได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอกาสได้ไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่นกับโครงการ เอ ที พี สมัครเรียนได้แล้ววันนี้ ผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาสมัครเรียนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ